รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ ในรายการ Sunday Eye ทุกคืนวันอาทิตย์ก่อนข่าวเที่ยงคืนทางททบห้าแห่งนี้นะคะ วันนี้นะคะในช่วง Sunday Focus เราจะพาคุณผู้ชมไปชมภาพบรรยากาศงานอัญเชิญผ้าพระกฐินพระราชทาน และผ้าป่าที่ไปทอดถวายณจังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะ และในช่วง Sunday Variety พริมขอแสดงความยินดีกับทางขสมกและผู้ใช้บริการทุกท่านด้วยนะคะ เนื่องจากขสมกได้จัดงานแถลงข่าวเปิดตัวโลโก้ใหม่ หรือตราสัญลักษณ์แบบใหม่ไปแล้วเมื่อวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ที่ผ่านมาค่ะรายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้นไปพักชมโฆษณาสักครู่แล้วกลับมาพบกันนะคะ
เอาไส้กรอก
ไก่ย่างเติมน้ำมันให้เต็มถังด้วยกาแฟ
นี่นี่ เดี๋ยวเราช่วยนายเอง
ก็จี
ขอกอดหน่อยจิ
ความสุขหลากสไตล์ในที่เดียว พี ที ที Live Station
บริษัท General Guard Group International จำกัด หรือ จี จี ไอ ได้ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ โดยมีความมุ่งเน้นหลักที่จะให้บริการในด้านการรักษาความปลอดภัยที่ดีที่สุด มุ่งเน้นความรู้ให้กับพนักงานเพื่อการบริการที่เป็นเลิศ
เราได้รับนโยบายจากประธานบริหารให้สร้างมาตรฐานการรักษาความปลอดภัย ภายใต้สโลแกนของบริษัทคือ Think Safety Think จี จี ไอ
ช่วง Sunday Focus สนับสนุนโดย พี ที ที Live Station ความสุขหลากสไตล์ในที่เดียว
เมื่อวันที่ สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่ผ่านมา ได้มีพิธีอัญเชิญพระพระกฐินพระราชทาน และผ้าป่าไปทอดถวาย ณ วัดจังหวัดชายแดนภาคใต้ โดยกรมราชองครักษ์ คณะทำงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ พร้อมด้วยคณะพุทธศาสนิกชนผู้มีจิตศรัทธาจากทั่วประเทศ ณ ศูนย์ประชุมนานาชาติ ฉลองสิริราชสมบัติครบ หกสิบ ปี อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะนับว่าเป็นพระมหากรุณาธิคุณที่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า พระราชทานผ้ากฐินจำนวน หนึ่งร้อยหกสิบ ไตร เพื่ออัญเชิญไปทอดถวายณวัดต่างๆในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ จำนวน หนึ่งร้อยสิบ วัด และวัดที่มีพระสงฆ์จำพรรษาไม่ครบ ห้า รูป จำนวน ห้าสิบ วัด
วันนี้ กระผมได้อัญเชิญ ผ้าพระกฐิน ซึ่งสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถได้ ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้อัญเชิญมา ถวายแด่พระภิกษุสงฆ์ที่จำพรรษาครบถ้วนไตรมาสณวัดจังหวัดชายแดนภาคใต้ซึ่งไม่มีผู้จองกฐิน มีจำนวนหนึ่งร้อยยี่สิบสี่วัด นะครับแล้วก็พระป่าอีกหนึ่งร้อยสี่วัด ได้มีญาติโยมพุทธศาสนิกชนทั้งหลายได้ร่วมกันมาโดยเสด็จพระกุศล โดย แต่ละหน่วยงานได้ตั้งตู้บริจาคนะครับเป็นเจ้าภาพให้ครบทุกวัด อันนี้ก็ขอกราบอนุโมทนา ทุกหน่วยงานทุกท่านซึ่งผม จะพยายามให้ทุกท่านได้ถวายกับมือของท่านเอง เป็นเงินที่ท่านได้รับบริจาคมาคนละเล็กละน้อยแรงศรัทธาของพี่น้องประชาชนนี้จะช่วยให้ พระสงฆ์ในจังหวัดชายแดนภาคใต้ประกอบกิจทางศาสนาเป็นขวัญเป็นกำลังใจให้กับชาวพุทธนะครับได้ มีความมั่นคงยึดมั่นในพระพุทธศาสนาอยู่คู่ประเทศไทยตลอดไปขอขอบพระคุณและขออนุโมทนาบุญโดยทั่วกันครับ
วันนี้ผมมา ร่วม งานถวายผ้าพระกฐินให้กับ วัด พระสงฆ์และวัดในจังหวัดชายแดนภาคใต้ ก็มีพุทธศาสนิกชนได้มาร่วมเป็นจำนวนมาก ก็อยากจะฝากกับพุทธศาสนิกชน ทั่วประเทศนะครับได้ ช่วยกัน ทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาของเรา โดยเฉพาะในจังหวัดชายแดนภาคใต้ให้เจริญรุ่งเรืองต่อไปนะครับขอบคุณครับ
เอาไส้กรอกไก่ย่างเติมน้ำมันให้เต็มถังด้วยกาแฟ
นี่นี่ เดี๋ยวเราช่วยนายเอง
ก็จี
ขอกอดหน่อยจิ
ความสุขหลากสไตล์ในที่เดียว พี ที ที Live Station
ช่วง Sunday Variety สนับสนุนโดย จี จี ไอ Think Safety Think จี จี ไอ นิตยสารธิดาแรงงาน นิตยสารเพื่อสังคมคนทำงาน องค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพ สร้างสรรค์บริการเพื่อสังคม
องค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพหรือขสมก ได้จัดงานครบรอบ สามสิบแปด ปีในการก่อตั้งขสมก และเป็นการก้าวเข้าสู่ปีที่ สามสิบเก้า จึงมีแนวคิดในการปรับภาพลักษณ์ใหม่ของรถขสมก ให้ทันสมัย รองรับการเข้าสู่ เอ อี ซี เพื่อให้สอดคล้องกับวิสัยทัศน์และภารกิจของขสมก โดยได้จัดโครงการประกวดออกแบบตราสัญลักษณ์หรือโลโก้และสีตัวถังสำหรับรถโดยสารใหม่ใช้ก๊าซ เอ็น จี วี โดยมีคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิจากหน่วยงานต่างๆได้ให้เกียรติมาเป็นกรรมการในการพิจารณาตัดสินจนได้ผู้ชนะเลิศของการประกวดออกแบบโลโก้แบบใหม่ของขสมกค่ะ
ครับก็คือขั้นตอนต่อไปนะฮะจากการที่เราประกวดโลโก้ได้แล้วเนี่ยมันอยู่ในหนึ่งดีไซน์คือเราต้องดีไซน์ในการทำสีของรถยนต์ด้วยก็คือสีของรถเมล์ด้วยนะครับตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวก็จะอาจจะต้องมามาช่วยกันดูนะครับกับคนที่เป็นดีไซเนอร์ที่เขาดีไซน์โลโก้มาว่าเราจะวางตำแหน่งของลายเนี่ยครับกับ body รถเนี่ยในตำแหน่งไหนที่เหมาะสมการตัดสินเนี่ยต้องบอกตามตรงว่ายากนิดนึงทุกคนทำได้ดีนะครับทุกคนทำออกมาได้สวยหมดแต่ว่าพอไปไว้กับรถยนต์มันรถขสมกเนี่ยมันจะยังดูไม่เข้ากันสักเท่าไหร่กว่าจะหาตรงนี้มาได้เนี่ยก็ก็ยากยากครับยากพอสมควร
และเมื่อวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่ผ่านมา องค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพหรือขสมก ได้จัดงานวันคล้ายวันสถาปนาครบรอบ สามสิบแปด ปี ภายใต้ชื่องาน สามสิบแปด ปีขสมกโฉมใหม่เพื่อคนไทยทุกคน ภายในงานได้มีพิธีเปิดตัวโลโก้ใหม่ในการติดตัวถังรถ และมีพิธีมอบรางวัลชนะเลิศการประกวดออกแบบโลโก้หรือตาสัญลักษณ์แบบใหม่ของขสมก ให้กับคุณกิตติบดีบัวหลวงงาม ซึ่งเป็นนักออกแบบอิสระ โดยผ่านการพิจารณาตัดสินของคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิทุกๆท่านค่ะ
ในวันนี้นะครับก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่ได้รับรางวัลชนะเลิศนะครับการประกวดตราสัญลักษณ์ของขสมกนะครับในวาระครบรอบ สามสิบแปด ปีนะครับแล้วก็ตัวถังสีรถนะครับ แนวคิดของการออกแบบนะครับก็ได้มาจากการนำเอาลายประจำยามนะครับนำมาปรับเข้ามาเป็นโครงสร้างของเส้นทางรถนะครับ แล้วก็ความรู้สึกที่ได้รับรางวัลก็รู้สึก ขอบคุณแล้วก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับสำหรับท่านคณะกรรมการที่ได้พิจารณาผลงานนะครับด้วยความโปร่งใส ครับแล้วก็ผู้เข้าประกวดทุกท่านก็มีความสามารถไม่แพ้ไม่แพ้กันนะครับผม
คุณผู้ชมคะ กว่าที่จะได้โลโก้หรือตราสัญลักษณ์รูปแบบใหม่ของทางขสมกนั้น จะต้องถูกพิจารณาคัดเลือกจากกรรมการหลาย ๆ ท่านเลยนะคะ พิมเองต้องขอแสดงความยินดีและขอเป็นกำลังใจให้กับทางขสมกได้จัดกิจกรรมดี ๆ ให้กับผู้ใช้บริการต่อไปด้วยค่ะสำหรับวันนี้เวลาของเราหมดลงแล้ว หากคุณผู้ชมสนใจติดตามชมรายการย้อนหลัง สามารถติดตามชมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็น ที อาร์ มีเดีย ดอท คอม ค่ะ เราพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ